กลอนสอนศัพท์ Colours สีสัน สวัสดีค่ะ กลอนสอนศัพท์ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสีสันหรือ Colours กันนะคะ Color เขียนได้สองแบบคือ แบบ UK แบบอังกฤษนะคะ สะกดด้วย C O L O U R color ส่วนแบบ US หรือแบบอเมริกันสะกดด้วย C O L O R color Colours เมื่อเติม s หมายถึงหลายสีนั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ Black นั้นคือสีดำ สีดำคือสีของนกกา Blue นั้นคือสีฟ้า สีของท้องฟ้านั้นคือสี blue Gold นั้นคือสีทอง Gold สีทอง แสนสวยหรู Pink นั้นคือสีชมพู น่ารักน่าเอ็นดู สีชมพู Pink สวยจัง Green นั้นคือสีเขียว สีเดียวกับใบไม้ Orange คือสีส้มไง ชื่อผลไม้ก็ Orange ส้มเหมือนกัน Gray นั้นคือสีเทา ส่วน Brown คือสีน้ำตาล Purple สีม่วงแสนหวาน Red แดงฉานร้อนน่าดู White นั้นคือสีขาว Silver แวววาว คือสีเงิน Yellow สีเหลืองเหลือเกิน แต่มองเพลินๆก็สวยดี Let's practice ฝึกออกเสียงตามนะคะ Black นั้นคือสีดำ สีดำคือสีของนกกา Blue นั้นคือสีฟ้า สีของท้องฟ้า นั่นคือสี blue Gold นั้นคือสีทอง Gold สีทอง แสนสวยหรู Pink นั้นคือสีชมพู น่ารักน่าเอ็นดู สีชมพู Pink สวยจัง Green นั้นคือสีเขียว สีเดียวกับใบไม้ Orange คือสีส้มไง ชื่อผลไม้ก็ orange ส้มเหมือนกัน Gray นั้นคือสีเทา ส่วน brown คือสีน้ำตาล Purple สีม่วงแสนหวาน Red แดงฉานร้อนน่าดู White นั้นคือสีขาว Silver แวววาว คือสีเงิน Yellow สีเหลืองเหลือเกิน แต่มองเพลินๆก็สวยดี เก่งมากเลยค่ะ ฝึกบ่อยๆนะคะ จะได้เก่งภาษาอังกฤษค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ